ครับนักเรียน หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำพร้อมจับใจความ เรื่องลูกน้อยหอยสังตอนที่ 5 ไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 6 ตอนจบแล้วนะครับ ตอนที่ 5 นั้น เรา จับใจความได้ว่า พระสังได้ คิดหนีจากนางพันธุรัตน์ไปเพื่อไปตามหา พระมารดาของ ตนเองนะครับ ทีนี้ พระสังจะหนีอย่างไรนะครับ จะอยู่ในตอนที่ 6 นี้นะครับ เรามาอ่านกันเลยนะครับ นางพันธุรัตน์ออกไปจุดๆป่าไปอะไรลูก ยักษ์มักจะ ออกไปเที่ยวป่าจับสัตว์กินนะครับ ทอ เอียอาเอียวอเทียวไม่เอก เที่ยวนะครับ พระสังได้โอจุดๆจึงหลบหนีพระสังเห็นนางพันธุรัตน์ไปเที่ยวป่าละ ก็คือได้โอกาสกอาสอกาส หลบหนี ก่อนไปได้ คือว่าก่อนไปพระสังก็ได้ไป ชุบ จุดๆในบ่อทองแล้วสวมรูปเงาะ ก็คือพระสังก็คือต้องไปชุบตัวนะครับ ชุบตัว นะครับเป็นบ่อทองวิเศษนะครับก็จะเป็นผู้วิเศษมีความวิเศษนะครับ ในบ่อทองแล้วสวมรูปเงาะนะครับ พอสวมรูปเงาะสวมหัวเงาะนะครับก็ได้แปลงกายเป็นเงาะนะครับ เงาะก็จะได้สวม เกือกแก้วและ ถือจุดๆเท้าของนางพันธุรัตน์ เหาะจุดๆไป ได้ มีของวิเศษคืออะไรเท้า ไม้เท้านะครับเอาไว้ป้องกันตัวนะครับไม้เท้า จากนั้นพอ ชุบตัวแล้วทำให้สามารถเป็นผู้วิเศษนะครับสามารถเหาะ ก็เลยเหาะ หนี นะครับเหาะหนีไปนะครับ ในที่สุดก็ได้พบ ก็ได้พบ ใครครับ พบพระมารดาของตนเองนะครับ นี่พบพระมารดานะครับ ทีนี้ ในเรื่องมานะมานีตอนนี้คือครูกมลเป็นคนจะสรุปเรื่องพระสังนะครับ ครูกมลสรุปว่า ระหว่างที่พระสังแปลงกายนี่เอง จึงมีชื่อว่า เจ้าอะไรแปลงกายเป็นอะไร เจ้าเงาะ นะครับ ชื่อว่าเจ้าเงาะนะครับ นักเรียนคงเคยเห็นรูปเจ้าเงาะ เจ้าเงาะเป็นคนยังไงลูกหน้าตาหล่อไหม เป็น ผมหยิกนะครับ หอนำยอเป็นยอยออีกอหยิก ตาพองใส่เกือกเกือกก็คือรองเท้านะครับแต่ว่าเป็นเกือกวิเศษก็เรียกว่าเกือกแก้ว กอเอวอแก้วไม่โท แก้วนะครับคุณครูจะหลุดเฟรมไปนิดนึง ใส่เกือกแก้วนะครับหรือ ไม้เท้า ทอเท้าไม่โทเท้า นักเรียนหลายคนพูดว่าจุดๆเห็น คุณครูกมลถามนะครับว่าเคยไหมเคยเห็นไหมก็คือเคย คอเอยอเคยเคยเห็น ครูกมลพูดต่อไปว่า พระสังและ พระมารดาต้อง ลำจุดๆ ก็คือไปอยู่ป่าก็ต้องลำบาก นะครับ เพราะความอิดจุดๆฤทธิ์ จุดๆของนาง จุดๆเอก ก็คือความอิจฉานะครับนางสนมเอกนะชอบอิจฉาชออาฉา ริษยานะครับอันนี้อ่านว่าหยานะเพียงแต่ว่า หอหีบนำมันหายไปนะครับมันอ่านว่าหยานะครับหอนำยอเป็นยอยออาหยา ของนางอะไร นางสนม นี่อ่านว่าสนมนะครับมีสอเสือความจริงมีหอนำนะครับแต่ว่าเอาหอนำออกไปนะครับ นางสนมเอก ถ้าทุกคนในโลกนี้ไม่มีความ จุดๆริษยากันความอะไร ความอิจฉา อิจ จอจานสะกดแล้วก็ชออาฉา โลกก็จะประสบแต่สันติ สันติคือ ความสุขนะครับสันติสุข ต่อมานะครับคุณครูคะทำไมพระ จุดๆจึงเข้าไปอยู่ ใน พระอะไรก็คือพระเอกของเรื่อง พระสัง สอะงอสังขอไข่ เข้าไปอยู่ในไหน ในหอยสัง ค่ะ มานีถามนะครับ ครูกมลยิ้ม แล้วบอกให้ นักเรียนช่วยกันคิดและ ตอบคำ ถามนะครับ ของมานีนะครับ ปิติลุกขึ้นและ ตอบว่า ผมคิดว่าพระสังเป็นผู้มีก็คือเป็นผู้มีบุญนะครับ เป็นผู้มีบุญ รู้ว่าพระมารดาจะลำอะไรนักเรียนลำบาก จึงอยู่ใน หอยสังเพื่อพระมารดาจะได้ไม่ต้อง เลี้ยงนะครับ
ให้รู้จักให้
รอเอียงงอเลียงไม่โทรเลี้ยงนะครับครูไปเขียนไม่โทรก่อนเฉยๆนะครับต้องสะกด เลี้ยงดูให้ลำบาก ครูกมล ชมว่าปิติมี ผลมีอะไรผลคำว่าอะไรคู่กับผล หอเอตอเหตุสระอุเหตุผลดี และสั่งให้นักเรียน ไปคิดหาเหตุผลมาเป็นจุดๆบ้านเป็นอะไร เป็นการบ้านก็ จบนะครับเรื่องลูกน้อยหอยสังนะครับในหนังสือมานะมานีนะครับสวัสดีครับ